โอเคครับวันนี้นะครับอัปเดตล่าสุดนะครับรถ 2 คันที่ให้ผมหารถให้แล้วก็เดี๋ยวเตรียมส่งไปคัสตอมคันนี้เป็น T100 ปี 2017 นะครับของน้อง A คนบ้านเดียวกับพี่แอมนะฮะอยู่เพชรบุรีครับอยู่บ้านแหลมนะตอนนี้ก็เดี๋ยวจะส่งรถ ไปคัสตอมให้แล้วนะครับก็เป็นสีดำเครื่องดำนะครับแล้วก็ส่วนคันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยปีใหม่ล่าสุดฮะตัวนี้เป็น T100 เหมือนกันนะครับปี 2023 รถ 3 เดือนครับอันนี้เป็นของคุณเดชอยู่บางแสนนะครับ ก็ทั้งคู่ เน้นจัดทรงครับจัดทรงเริ่มต้นนะครับกับ budget ประมาณ 70,000 บาทเพราะว่า ทั้ง2คันนี้เป็นเครื่องสีดำมาแล้วนะครับเป็นล้อสีดำมาแล้วนะครับยังไงพรุ่งนี้ผมอยู่ร้านอยู่แล้วศุกร์เสาร์2วันนะครับพร้อมเดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์ไปแจกเพื่อนๆด้วยใครอยากได้สติกเกอร์ก็มารับที่ร้านได้เลยนะครับ อย่างคันนี้ก็รถ3เดือนนะ สภาพใหม่ๆฮะกิ๊บเครื่องยนต์ต่างๆนี่สีไม่มีบวมไม่มีพองนะครับ ดูฮะดูสภาพ อันนี้เราแปะสติกเกอร์เขียนรายละเอียดเอาไว้นะฮะเพราะว่ามันมีรถหลายคันฮะกลัวเดี๋ยวจะจำไม่ได้เดี๋ยวจะงงถ้าปี 2023 เพื่อนๆตัวใหม่ๆเนี่ยมันจะไม่ได้ให้เป็นยางหุ้มโช้ค ด้านหน้ามานะฮะเราต้องซื้อเพิ่มใส่เอาเองครับ อันนี้มันจะให้มาลักษณะแบบนี้นะครับมันจะเห็นเป็นการโช้ค ส่วนคันนี้ของคุณ A นะครับกับน้องแนทนะที่อยู่เพชรบุรีเนี่ยนะครับ เครื่องสวยเลยครับตัวนี้จะต่างกันตรงที่ว่าดำคนละเฉดสีนะครับตัวนี้จะเป็นดำแบบออกด้านนิดนึงเห็นไหมฮะ ลักษณะแบบนี้ส่วนคันนี้จะออกดำเงาๆฮะ ซึ่งทำออกมาแล้วมันก็โทนเดียวกันนี่แหละฮะแต่ว่าความดุดันผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ ซ้ายจะเป็นออกด้านๆส่วนขวาจะเป็นออกดำเงาครับ เนี่ยดูฮะ เดี๋ยวจัดทรงให้หล่อๆฮะเปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่ให้หมดทั้งคู่เลยนะครับ หล่อแน่นอน